สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Apex part ที่ 6 กันแล้วมาเลยรับชมกันเลย เอาละครับวันนี้เราก็จะมาลงเมืองอะไรกันไม่รู้ ชื่อเมืองก็มีแต่ไม่รู้ แล้วก็ไปลงนู้นเลย เพื่อนติ๊กเราก็ต้องไปลงครับ ปึ๊บลงแล้วปึ๊บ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 มอง โอเค มองให้ทั่วครับ วิ่ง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 คนลงเยอะอยู่ ก็ไม่ใช่ว่าไม่น้อย เยอะ วิ่งต่อครับ ป๊าด อ้าว โอ้โหเจอนี้จบเลย โอ้ไม่เก็บดีกว่า snipe ที่ผมคิดจะเก็บอะดีนะ ผมชอบเล่นมันบ่อยๆ มันในความรู้สึกแบบ ยิงต่อเนื่องอะ ปิดก่อน โอเค ตรงนี้น่าจะมาครับ โอเค เพื่อนโดนตรงนู้นอีกครับ โอเค แป๊บนึง โอเคครับ ดาวหมด เอ้ยตื่นเพื่อนขึ้น ตื่นมาอย่าเพิ่งหลับ พวกเราต้องการทุกคน รวมถึงคนดูด้วย อ้าวของไม่มี ของอดไม่มีปืน มีแต่พก อย่าคิดว่าพกกระบอกเดียวฆ่าเอ้ยสังหารใครไม่ได้นะ อย่าดูถูก อย่าดูถูก อย่ามาดูถูกพกของผม อ้าวเก็บทำไม ผมไม่อยากจะพูดนะ โหกระสุน แบกมา ขยันแบกมาซะด้วย แบกแต่กระสุนมาปืน แล้วปืนหนูอะ แล้วปืนหนูไม่แบกมาเลยเหรอ มองซ้ายและมองขวาและมองทางไกล ด้วยสายตาเหล่ ได้กลิ่นเลือดแฮะ หมายถึงชีวิตจริงอะได้กลิ่นเลือด ไม่รู้กลิ่นมาจากไหน เลือดมันเดาไหลอะก็ไม่ไหลนี่ ผมว่าผมหลอนแล้ว ไปครับ โอเค โอเค ขอโทษ ปั๊มแค่2ก็พอครับช่วยเพื่อนก่อน โอเค โอเค หาปืน ปืนจ้าปืน ปืน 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 เดิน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 อ้าว ไม่มีอ่ะ อยากได้ปืน อยากได้ ไอ้นั้นน่ะ ถ้าถามว่าปืนนี้ดีไหม ดี แต่ที่เราอยากได้จริงๆอะ โอ้โห กระสุนเอามาเพียบ ไม่อยากจะคุยนะ เอามาตั้งบ้าน เปิบเปิบเปิบ อะไรร่วงอะ airdrop วะ น่าเอาอยู่แฮะ เฮ้ย กล่องนี้ โอ้โห ขออาวุธที่มัน ตามหาตั้งนาน อยู่ในนี้ โอเค สรุปเพื่อนจะเอาใช่ไหม ปืนนี้ก็ถือว่าดีอยู่ครับ กระสุนไวดี ใช้ได้ ไม่แย่อะไร แต่ช่วงนี้ผมติดปืนนี้ครับ งง งงสิ โอ้โห skin ปืนอย่างเท่ อย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่ครับ เนี่ยของผม เขียวอือ เขียวอือ ตะกี้ไปเก็บของเขาเอา เก็บของเขาเอา เขาเป็นลายสีทองครับ ตอนแรกก็ไม่อยากจะเปลี่ยนหรอก แต่เดี๋ยวเขาหาว่าแบบ โอ้ย อย่างงู้นอย่างนี้ นี่เด็ของผม สีเขียวสดใส สีเขียวเข้มด้วยนะ ตอนนี้กำลังเก็บตังค์อยู่ครับ หมายถึงเก็บตังค์ในเกม ไอ้ที่ลุ้นแล้วได้เศษ กระตัง วิ่งทั่ว เก็บครับ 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 อะไรวะเนี่ย วิ่งไปเลย เกียร์สี่อ๋อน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  เพื่อนมีกุญแจครับ ผมก็ได้แต่เศษเหลือเขา ใช่สิ ผมก็แค่ ไม่มีอะไรเลย นี่ก็บ้าแหละ หมวกทอง ทอง ให้เราเหรอ ให้เราเหรอ โอ้เขาให้เรา ได้ดีมาก ทีมนี้ดีครับ ดีดี ดื้อดื้อดื้อ ดื้อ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 เอ๊ะตรงนี้เราหายังวะอ๋อจำได้ละหาแล้ว ดื้อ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  ทำไมต้องสีเหลืองเนี่ย แล้วทำไมเสื้อเราต้องลายดอก จะไปอะไรกับชุดเขาชุดเขาเท่กว่าอย่าไปอิจฉาดิ ใช่ไหม รถไฟชน คนแห้งอีก อันนาอ๋อลวง ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลย เบรกปุ๊บถ้ารถไฟมาจอดตรงนี้นะครับ สถานีนี้คุณจะมีตรงนี้ครับมันจะเปิดครับ ตะกี้กับหน้าแตกไปแล้วไหมล่ะ หน้าแตกขึ้นมาชิบหาย แล้วก็จะมีตรงไหนอีกนะ ลืมแล้วครับ รถไฟจะมาทางนี้ ผมดาวรอบหนึ่งเปล่า เกมนี้ผมยังไม่ดาวใช่ไหม ผมเป็นคนความจำสูงครับ ไม่รู้ไททัน สูงบ้านไหน ว่าไปนั่น โอเคครับ ใช้ได้ ใช้ได้ กระสุนพร้อม อะไรพร้อม เหลือแค่อย่างเดียวของแต่งปืนชิ้นเดียวครับ ที่หายาก สไลด์ สไลด์ แล้วก็สไลด์ คือโรงงานอะไรวะ เฮ้ย ไฟเราสีอะไรเนี่ย โอเค โอเค ตกใจผมเห็นตรงนี้เป็นคนเลยก็ ตาฝาด เฮ้ย เลดโซนนี่ไม่ใช่ เลด แอร์ดรอป เตรียมเลดดอทมาเลย อะไรอะไร มีคนเหรอ ตอนครับ ปีนกำแพง มองไกลๆครับ ของทองเอาไว้เพื่อนไปครับ เฮ้ย คิดว่าจะ อะไร ไม่เอาอ่ะ <laughs> เอาก็เอา ความเสียดายของคนเราครับ เอาก็เอา โอเค เอาก็เอา ปืนทองครับ ใช้ไม่เป็น เพิ่งเคยเห็นด้วยปืนนี้ เคยเห็นแต่ลูกซองครับ กับสไนป์ ปืนนี้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ดูที่ลายเป็นไง เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ต่อย ลายแต่ง ลายเต่าทอง สีทองลายเต่าทอง หรือลายเราอะ ไม่รู้เหมือนกันครับ โอ้โห ปืนโคตรดีด ไม่อยากจะคุยนะ ปืนโคตรดีด อาจจะแรง แน่นอนครับเปลี่ยนปืนดีกว่า ยิงเข้าหินล้วนๆ เพิ่มเลือดเฮ้ยเพิ่มเกาะ วัน ทู 3เข้าเนื้อแล้วครับ หมายถึงเราอะเข้าเนื้อแล้ว หายแล้วครับเพื่อนอยู่นู่น สู้ครับ เราอะสู้ โอ้ปืนอะไรวะเนี่ย โอ้สุดยอดโอ้ย ว้าวสุดยอด ว้าว ปืนอะไรอ่ะ โอ้ยพวกเล็กพวกเล็ก เพื่อนแป๊บนึง เอี่ย เพื่อนขาดจอด ได้ที่3ครับ ทั้งหมดไป8ครับโอ้ปืนดีจริงๆครับ เยี่ยม เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย